ครับตอนนี้ก็คือผนังเสียมีรอยแตกร้าวของผนัง หลังจากที่ลงไปแล้ว หนูกิ้งตรงรอยแตกร้าวให้อาดูหน่อยครับ นะจะเห็นนะฮะอันนี้ผนังที่รอยแตกร้าวลงไปปั๊บ เป็นการปิดรอยแตกร้าวได้ดีเลยเป็นฟิล์ม ครับผมจะเห็นในตัวนี้ฮะ รอยแตกร้าวที่เราเห็นเมื่อกี้ครับก็หลังจากที่ลงลงสีไปแล้วตรงนี้จะ ดับเบิลยู พี ห้าหกห้าไปแล้ว <coughs> ฟิล์มเข้มข้นครับก็จะไปเคลือบ ก็วันนี้เป็นบทพิสูจน์ส่วนหนึ่งครับเรื่องความประหยัดก็คือ จากอาคาจากผนังเนี่ยครับใช้น้ำยาเพียงแค่ถังเดียวยี่สิบกิโล ได้พื้นที่มากครับจริงๆครับ ก็เดี๋ยวไงผมประเมินอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าพื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่หลังจากการทดลองครับ